This is Met 107 FM.
MET107 พาไปมูเตลู on tour ไหว้พระขอพรเทพเจ้าให้เฮงให้ปัง ขอพรกันที่วัดสมานรัตนาราม ขอโชคลาภกันที่วัดโสธรวรารามวรวิหาร และขอพรเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาที่วัดจีนเล่งฮกยี่ กับแม่หมอมนขาวพราวเสน่ห์พี่เกดธัญมัยธำรงพุทธิกุล และดีเจปูเป้สาวเซ็กซี่สะบึมอารมณ์ พาคุณไปเที่ยวเมืองแปดริ้วและทานอาหารกลางวันกันแบบจัดเต็ม one day trip เจอกันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมนี้ ราคา 4,500 บาทต่อท่าน สอบถามโทร 022016521
Met107 FM. For life and music.
ตอนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไว้ฮะเวลาที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษ เธอเป็นสาวที่เปรี้ยวแซ่บและที่สำคัญคือน่ารักมากๆด้วยนะครับ ก็ต้อนรับกันเลยฮะกับน้องฝ้าย Fyeqoodgurl
สวัสดีค่ะ Fyeqoodgurl ค่ะ
สวัสดีครับโหนี่เป็นไงเสียงหวานมากเลยสำหรับใครที่ดูอยู่ทางวิทยุนะฮะให้น้องฝ้ายแนะนำตัวอีกรอบดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ Fyeqoodgurl นะคะ จาก D.U.M.B Recording Modern Music Thailand ค่ะ
เย้ปรบมือให้ด้วยนี่ซึ่งจริงๆจะบอกว่าฝ้ายเนี่ยเคยมาที่คลื่นเราไปแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอนนั้นก็คือเป็นซิงเกิลภาษาอังกฤษเพลงแรก
ใช่
ชื่อว่า
Low Key ค่ะ
Yeah แต่ว่าวันนี้นะครับเธอกลับมาอีกครั้งกับซิงเกิลภาษาอังกฤษซิงเกิลที่2
ใช่
ชื่อว่า
Now or Never
ยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันต้อง now or never
เพลงนี้นะคะจะพูดถึงการที่เราเนี่ยทนไม่ไหวแล้วกับการที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยต่อไป เราก็เลยยื่นข้อเสนอ
ขอไม่ชัดเจนอีกรอบได้ไหม
ไม่ชัดเจน เราก็เลยต้องยื่นข้อเสนอไปให้ฝ่ายนั้นนะบอกว่าเธอจะเลือกฉันตอนนี้หรือไม่ต้องมีฉันไปเลย
<laughs> เออ อ๋อเหรอคือจะตอนนี้หรือไม่อีกเลย
forever now or never อะไรอย่างงี้ ใช่
ว้าวดีนะเพราะว่ารู้สึกว่าผู้หญิงสมัยเนี้ย
ใช่
เราต้องมีคนเป็นสิทธิ์เป็นคนที่เลือกบ้างอะ
อืม
เราจะให้เขามีสิทธิ์เลือกได้อย่างเดียวไม่ได้
ถูกต้อง
แต่เนี่ยเราให้โอกาสเขาเลือกแล้วนะแต่เลือกได้ครั้งเดียวเท่านั้นว้า
อืม ใช่ เชิด
วเออ <laughs> ชัดเลยไม่แต่ว่าเพลงนี้คือจะบอกว่าเห็นบอกว่าเป็นเพลงที่ฝ้ายได้ร่วมงานกับคนเกาหลีด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คนที่ได้แต่งเพลงนี้นะคะชื่อว่าซีโดแล้วก็จีเซลค่ะ
ครับ
ก็คือเริ่มต้นเลยเนี่ย
อ่า
เราได้มีโอกาสได้ทำงานโปรเจกต์พิเศษอันนึงกับเขาก็คือทำเพลงด้วยกัน
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย เรากับซีโดเนี่ยทำงานกันได้ดีนะ taste
อืม
ตรงกัน ทุกอย่างมาดูแบบคลิกกัน แล้วก็เลยถามซีโดว่า เอ้ย นายมี demo ที่เคยทำไว้ไหมแบบไม่เคยปล่อยมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เออ ให้เขาส่งมา เขาก็ส่งมาสองอัน แล้วเราชอบอันนี้
อ่า
เราก็เลยส่งให้ค่ายฟัง
อ่า
ค่ายก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็เลยอ่ะ
แล้วอืม
เอามาเลย
แล้วจีเซลอ่ะ
จีเซลเขาเป็นคนแต่งอะเริ่มต้นเนี่ย demo เนี้ย
หนูมีเรามีเวลาประมาณ10 นาทีแต่หนูพูด
10 นาทีเหรอ
ชั่วโมงนึงได้อะ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เริ่มต้นเนี่ย demo เป็นภาษาเกาหลีค่ะคุณพี่
อ่า
ก็คือซีโดเขาร้องเป็นเกาหลีมา แต่ว่าทางเราเนี่ยอยากได้ความภาษาอังกฤษนะคะเราก็เลย
เออ อ่า
จีเซลก็เลยมาช่วยเรื่องภาษาอังกฤษ
มาช่วยเรื่องภาษาให้
ใช่
ชอบมากเวลาน้องเรียกผมว่าคุณพี่
ใช่ค่ะ
มันดูจริตจักร้านมันได้ <laughs> อ๋อก็เลยเป็น demo ที่ G-Cell ช่วยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ซีโดเป็นค่นแต่ง
ใช ใช่ค่ะ
ซึ่งเพลงเนี้ยจริงๆแล้วเมื่อสักครู่ได้มีคุยกันบ้างแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงเนี้ยคือเป็นเพลงที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะใส่เป็นเพลงสุดท้ายปะใน EP นี้
ใช่ คือตอนแรกหนูทำ EP ไว้อยู่แล้วแหละมีประมาณห้าหกเพลงละ
อืม ครับ
แล้วแบบ
แสดงว่ายังไม่ได้ปล่อยสักเพลงเลย
ยังไม่ปล่อยสักเพลงเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมาใน
อุ้ย
EP
เอออ่ะแล้วทำไมถึงกลายเป็นเพลงแรก
เลิศไหม เพราะรู้สึกว่าเพลงนี้ป๊อปสุดละค่ะใน EP
<laughs> เดี๋ยวก่อนนั่นแปลว่าเพลงอื่นจะยังไง
เพลงอื่นก็คือดิ่งกว่านี้หมายถึงแบบว่ามีความ layer
อ๋อ
มากกว่านี้มีความอะไรอะไรเอ๊ะเอ๊ะ
มี ไม่ค่อย mass ไหมมีความแบบ alternative มีความ
อืมมีความ detail ใช่ใช่มากกว่า
มีความเป็นตัวเรามากขึ้น
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงแรกที่แบบตุ้มไป่ก่อนนั่นเอง
ใช เพลงนี้ได้กินกินง่ายกินง่ายที่สุดค่ะพี่
กินยังไงอะ
งำงำงำ
<laughs> เมื่อสักครู่ถามว่าเพลงน้องบอกว่าเพลงนี้มีรสชาติที่ไม่เหมือนกับรสชาติทุกรสที่ผ่านมาแล้วถามว่าเป็นรสอะไร
อืม ใช่ รสอะไรค่ะรสแบบว่าหมูย่างเกาหลีค่ะแบบหอมๆนิดนึงโกชูจังอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ฝ้ายเธอเป็นคนตลกอยู่นะเธอรู้ตัวไหม
เอาจริงเหรอคะไม่รู้ค่ะหนูเป็นคนซีเรียสไหม
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเพลง
อ่า
Now or Never นั่นเองซึ่งเพลงเนี้ยจริงๆเราเคยปล่อยมาบ้างแล้วเคยเปิดให้ METster ฟังบ้าง
ใช่
feedback ดีมากนะเธอ
จริงเหรอ
บางคนไม่รู้ว่ามันนักร้องไทยร้อง
บราโว
ไม่ได้แบบว่าจอจี้ใดๆอืมเอามา 10 บาท
อุ้ยว้าว
<laughs> ไม่ใช่คือ
มี 50แบบคุณพี่ติ๊บ ได้อยู่
<laughs> อ่ะคือคนอ่ะชอบเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วแบบสไตล์เพลงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง
จริง ค่ะ
มันดูอินเตอร์อินเตอร์ใช่สำหรับ
ของหนูใช่ไหม
Now or Never
อืม Now Never
อืม
ก็เพลงนี้นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วอะ Band Nation ดนตรีของหนูมันจะมีความ Korean กึ่งอเมริกัน
ครับ
อเมริกันเพราะว่า
อืม
ความที่เราเสพดนตรีทั้งสองฝั่งมาตลอดมันก็เลยจะมีกลิ่นเนี่ยออกมาจากเมโลดี้ที่เราร้องหรือว่าเทคนิคในการร้องของเราจะออกมาเสมอซึ่งเพลงนี้จะเอนไปทาง
ครับ อืม ครับ อืม อืม
Korean ซะมากกว่าเพราะว่าคนทำเป็นคนเกาหลี
อืม อา
ซึ่ งมันก็ยังฟิตกับเราอยู่ดีเพราะว่าเราก็มีความ
อืม
ร้องภาษาเกาหลีมาเยอะเหมือนกัน
อืมเพราะว่าจริงๆน้องเคยไปอยู่ที่เกาหลีมาด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออคือจริงๆ METster บางคนอาจจะไม่รู้คือจริงๆแล้วเนี่ยคือน้องฝ้ายเนี่ยโอ้โหคืออยู่ในวงการเพลงมานานแล้วเนาะแล้วก็แบบเคยไปที่เกาหลีด้วยคือสุดยอดอะคือความสามารถล้นหลามเลยก็ว่าได้ไม่ใช่แบบว่าหน้าใหม่ซิงเกิลแรกใดๆแล้วเพลงเนี้ยมันต่างจากเพลงอื่นๆที่เราเคยปล่อยมายังไงบ้างอะ
อืม เพลงนี้เหรอคะ
อืม
ก็คงต่างตรงที่เราไม่ได้แต่งเองเนี่ยค่ะพี่
<laughs> ไม่ชอบตรงนี้มาก
<laughs> อ่ะ
แสดงว่าทุกเพลงแต่งเองหมดที่ผ่านมาแต่เพลงนี้เป็นการลองอะไรใหม่ๆในการที่เหมือนกับว่าให้คนอื่นแต่งให้
ใช่ใช่ ใช่แบบเป็นเพลงแรกที่เรารู้สึก surrender ที่แบบจะให้คนอื่นทำงานให้แบบเต็มตัวเพราะที่ผ่านมาเราก็ค่อนข้างมีความแบบคิดมาก
อืมอืม อ
perfectionist หรือืมีความ
ม
เรื่องมากอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผลงานเพลงที่แบบเออเขาทำบางคนก็แบบ
อืม
ชอบนะแต่ยังไม่ชอบ100%
ครับ
เออแต่ว่าอันเนี้ยเรารู้สึกว่าฟังแล้วเออเราชอบเลยเอาเลยแล้วกัน
อื
เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่ายอมแบบ
ม แล้วการทำงานเพลงนี้ยากไหมแบบ
ไม่ยากค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับในการแบบเข้าห้องอัดในการที่จะว่าแบบเตรียมการเพราะจริงๆต้องทำงานกับคนเกาหลีด้วยเราต้องบินไปบินมาไหมหรือว่า
อืม อ๋อไม่ค่ะเป็นกันออนไลน์ทั้งหมดก็เลยง่ายเลยอ่านก็อัดเอง
อ๋ออืม หมายถึง
หนูอัดเอง
เลย
ที่ห้อง edit sound engineering ก็ทำเองแต่
เธอไม่ธรรมดาแล้วนะฝ้ายเธอทำแบบอัดเองตรงนั้นเลยคือได้ demo มาปุ๊บคือ
อัดเลย
ร้องเลย
อยู่บ้าน
แล้วก็ส่งให้เขาไป mix
อ่าใช่ค่ะ
ว้าว สุดยอดอ่ะเก่งมากแล้ว พูดถึง MV ดีกว่าคือ MV เพลงเนี้ยพี่ได้ดูแล้วแล้วก็ METster คนไหนที่ฟังอยู่ทางวิทยุหรือว่าในไลฟ์นะครับอยากจะเชิญชวนให้ไปดูกันเพราะว่าคุณฝ้ายคือเต้นสู้ตายมากฝ้าย Fyeqoodgurl ของเราพูดถึงการถ่ายทำให้หน่อยฟังให้ฟังหน่อยดีกว่า
อุ้ย ค่ะ ก็บอกเลยว่าเขาร้อนมากเลยค่ะประเทศไทย
อ่า
<laughs> ประเทศไทยและคือชุดหนูแต่ละชุดก็คือแบบว่าสู้สู้อากาศร้อนมาก
<laughs> แต่ว่าคือสีเวลาย้อมออกมาแล้วดูเป็นแบบอินเตอร์มากนะใน
ใช่ไหม
MV อ่ะเออ
ดูแบบอเมริกันนิดนึง่อืม
ใช ใช่เออดูแบบ LA Girl มากเลย
LA มากแต่ว่าข้างหลังเป็นแฟลตแบบว่า จะมีความไม่มันคือแบบซอฟต์พาวเวอร์เราต้องผสมผสานอะไรที่มัน่มีความเป็นไทยแล้วก็มีความต่างชาติด้วย
<laughs> เออ อา ใช่ อืมซึ่งก็คือร้อนมากแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดี
ร้อนมากใช่
แล้วการเต้นแหละฮะในเพลง เพราะว่าเพลงนี้เต้นสู้ตายมากเลยนะ
เต้นสู้ตายค่ะพี่เสื้อหนังรองเท้าบูทยาวใส่วิกอีกนี่ก็ใส่วิก
อืม อืม อืม
มันไม่ใช่ผมจริงนะคะพี่
อ๋อเหรอ
มันคือวิกผมค่ะ
คือตอนเนี้ยถ้าใครดูในไลฟ์เนี่ยคือผมน้องจะเป็นเหมือนสีฟ้าผสมบลอนด์แพลทินัมบลอนด์นิดนึง
อืม อืม ใช
แต่จริงๆเราคือสีฟ้าล้วนเลย
่ สีฟ้าล้วนค่ะ
หุยถ้าพูดถึงแฟชั่นแล้วเนี่ยไหนๆพูดถึงผมแล้วด้วย เล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงต้องเป็นสีฟ้า
เออถ้าเริ่มต้นเริ่มต้นคืออะไร <laughs> เริ่มต้น <laughs> เริ่มต้นเนี่ยก็เพราะว่าชอบไอยูค่ะ
<laughs> เริ่มต้น อ่า
เห็นไอยูยอมมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เอ้ย
น่าลองนะ พอลองปุ๊บรู้สึกว่าเอ้ยมันเข้ากับเรานะ
อา
ก็เลย่ทำมาเรื่อยๆมันดูมีอะไร
มันดูมีอะไร เออแล้วก็เข้าจริงๆดูแบบดูมีสไตล์ดูมีความซ่าเซ็กซี่แต่ก็ดูแบบเป็นผู้หญิงสวยได้ด้วยเหมือนกัน
อืม อืม อ้าว
ครบเออจริงๆอ่ะทีนี้กลับมาที่
ครบอะ
Now or Never ดีกว่าอ่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมีความยากง่ายยังไงบ้างหรือว่ามีความแบบท้าทายไหมในการทำเพลงเนี้ย
เพลงนี้อะค่ะ
อืม
อาจจะยากตรงที่แบบว่า ด้วยความที่เมโลดี้เราไม่ได้แต่งเองเป็นเมโลดี้ที่คนอื่นแต่งให้ก็อาจจะมีบางโน้ตที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ช่องเสียง
อืม ครับ อ่า
ที่ฟิตกับเรามากเท่าไหร่ อืม
อ่าก็คือ
ท่อนฮุกอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ <laughs> คือท่อนสำคัญด้วยนะ
<laughs> ข้อสำคัญด้วยเจอยากเลย
อ๋อ อ่าอ่านี่เมื่อสักครู่นี่ทีมงานมีการเปิดคลิปอันนี้คือตอนถ่าย MV ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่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  เฮ้ยมันดูอินเตอร์มากนี่คือที่ไหนอ่ะ
เออ ที่ อารีค่ะนี่อารี
<laughs> หนูพูดมาอีกรอบลูก
อารีจะได้มีความแบบเอ้ยดูต่างประเทศนิดนึง
อารีก็คืออารีจ้ะ
ประเทศอารีใช่ค่ะ
<laughs> โซนอารีนั่นเอง
ใช่
ซึ่งแฟชั่นนี่ก็คือเป็นสไตล์เราด้วยเลยใช่ไหมเราเลือกเองหมดเลยไหมแบบ
ใช
ทั้งผมทั้ง
่
หมวกทั้งแบบเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม เราเป็นคนเลือกสไตลิสต์ที่เราอยากทำงานด้วยมาแล้วเอ้ยคนนี้สไตล์ได้เลยเขาเก่งอะไรเงี้ยก็เลย
อ่า อืม ครับ
พาเขามาทำงานด้วยกัน
อืม ทีนี้มาทำความรู้จักกับน้องฝ้ายหรือว่า Fyeqoodgurl ให้มากขึ้นอีกนิดนึงดีกว่า
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบศิลปินหรือว่าแนวเพลงแนวไหนเป็นพิเศษมาสำหรับ METster หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเราไงอืม
อืม ถ้าส่วนตัวเลยชอบ R&B อยู่แล้วล่ะหนึ่งแล้วก็ฮิปฮอปแล้วก็แจ๊ส
อืม อ่าอู้แจ๊สด้วยเหรอ
หนูชอบแจ๊สมาก actually แบบว่าเวลาอยู่บ้านนะคะ
เออ
ตื่นเช้ามาเปิดแจ๊ส ดูหลามาเห่า
แบบ ชิลๆจิบอะไรเบาๆอืม
ใช่แบบ ใช่แบบเป็น good day ที่แบบว่าโอ้มีเสียงน้ำตกมีเสียงแจ๊สแบบ
เออ แต่ว่าพอแบบว่าตอนเย็นก็สามารถปรับเป็น pop dance R&B hip hop ได้เป็นผู้หญิงที่มี
ตอนเย็น ฮิปฮอปได้อืม
layer หลากหลายมากเลย
ถูกต้องขนมชั้นปะเนี่ย
<laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย METster ต้องรอฟังเพลงต่อๆไป
ค่ะ
ใน EP ของน้องใช่ไหมที่น่าจะเป็นเพลงสากลได้ไหม
ใช่ สากลทั้งหมดเลยค่ะ
ว้าว นั่นก็ you are more than welcome to come back
โอ
to Met 107 นะฮะ
้ yeah yeah
ถ้าปล่อยเพลงต่อไป แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราต้องส่งน้องเข้าเพลงก่อนนะ
นึกว่าส่งกลับบ้าน
มายัง แต่ว่าเราจะไม่ให้ส่งธรรมดา
<laughs> อ้าว
เราอยากฟังเสียงของน้องฝ้าย สักเล็กน้อย ตอนนี้ก็คือมี you only have one take girl
Oh my god
<laughs> ร้องแบบ now or never ให้แฟนๆทุกคนฟังสักเล็กน้อยหน่อยมา
ได้เลยค่ะ
ครับ
Say you like you mean it if you really want me. Love me like you're taking me so high and falling. I've been up and down for way too long. Only you could tell me I was strong. Just show me what you have here is real. Now or never.
ว้า
Yeah.
ว เธอมันสุดยอด
อะไรยังไงคุณพี่
คือแบบว่าพลังเสียงดีมากเลย แล้วเป๊ะทุกโน้ตเลยเนี่ยบอกร้องยาก
ร้องยากค่ะ
ไม่ยากเลยสำหรับน้องตอนนี้ดีจริงๆเลยนะฮะ
ยากคุณพี่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฝากทุกคนด้วยละกันนะครับสำหรับศิลปินสาวคนนี้ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้มาแค่ความสามารถเรื่องการร้องเรื่องการเต้น แต่ว่า personality ของเธอนะหรือว่าลุคของเธอเนี่ยเชื่อว่าถ้าหลายๆคนได้รู้จักเธอมากขึ้นเนี่ยหลงรักเธอแน่นอนอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้อยากฟังเพลงเต็มๆแล้วเดี๋ยวให้น้องฝ้าย
ครับ
รับบทเป็นดีเจฝ้าย Good Girl โยนเข้าเพลงนี้เลยแล้วเดี๋ยวพี่จัดเพลงนี้ให้แฟนๆทุกคนเลยครับ
อุ๊ย เออเขาต้องส่งไงคะพี่
ก็แบบต่อไปนี้คือเพลงอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ต่อไปนี้คือเพลง Now or Never จาก Fyeqoodgurl ไปฟังได้เลยค่ะ
เย้
Say like a minute if you really want me. Love me like you
Number one international hit music station.